ช่วงเม้าท์เผาขน ในช่วงเม้าท์เผาขนนะครับแขกรับเชิญของเรามากันเป็นแก๊งครับเริ่มจากปานกับปุยวีทริโอเป๊กผลิตโชครุดแล้วก็ฟุกนะครับพวกเขาก็คือ Voice of Love ครับสวัสดีครับ เห็นว่าแกรนนี่ก็อยู่กับแก๊งนี่กับเขาด้วยถือ่ว่าวันนี้คุณรับ2จ็อบแล้วกันเป็นทั้งนักร้องรับเชิญแล้วก็เป็นทั้งพิธีกรเลยละกัน
ใช ค่ะ
Voice of Love นี่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเต็มชุดนี่มีเยอะกว่านี้
มีเยอะกว่านี้นะคะจริงๆมีหลายศิลปินที่มีคุณภาพนะคะ
ให้ป่านเล่าแล้วกันว่าจริงๆแล้วมีใครบ้าง
นอกจากพวกเรานะคะ น้องแกรนวีทริโอคุณเป๊กผลิตโชครุจเดอะสตาร์ฟลุคเดอะสตาร์แล้วก็ยังมีแก้มเดอะสตาร์มีน้ำชา
ครับ ครับ
มีคุณเอนรินนะคะ
ครับ ดิวด้วย
แล้วก็มีดิวเดอะสตาร์ด้วย
มีพี่เป้ด้วย
ลืม
อ๋อ
ลืมวงตัวเองนะ
ทิ้งที่อันนี้
อันนี้ใหญ่สุด
ออกแนวทิ้งที่กันเลยว่าอย่างนั้นก็เป็นการรวมตัวเป็นโปรเจกต์พิเศษที่รวมหลายๆเพลงที่กระจัดกระจายให้เป็นอยู่ในอัลบั้มเดียวเลยว่าอย่างนั้นเหลือบมองดูสคริปต์แล้วรุดนี่งานเข้าหลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ ใช่ครับ
In Love ล่าสุดนี่
อินเลิฟอะไรครับ
ครับเป็นไงครับเขามีอาการแบบว่า in love
จริงๆเขาก็เป็นคนแบ่งเวลาได้นะคะ
ประมาณนึงครับประมาณ
ปกติดี
ปกติ
น่ารักน่ารักครับ
ได้แต่หัวเราะแล้วก็คิดในใจ มาคุยถึง V Trio บ้างเห็นว่าพวกคุณก็จะไปแตกหน่อเกิดโปรเจกต์อะไรส่วนตัวอีกเล่าให้เราฟังครับ
ใช่ค่ะที่จริงโปรเจกต์นี้คิดมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่จะมี Voice of Love อีก
ครับ
เราจะชวนเพื่อนมาเยอะกว่านี้อีก
โอ้
คราวนี้ก็เลยเป็นคอนเซปต์ V Trio and Friends นะคะมีความเป็นเพลงสไตล์แบบ V Trio คือมีความเป็นแบบใส่เครื่องสาย
Musical
musical แบบอลังการอย่างนี้
แล้วเพลงในอัลบั้มนี้เป็นเพลงใหม่หรือว่าเป็นเพลง cover เป็นเพลงใหม่หมด
ใหม่หมดค่ะ
ใหม่
เพลง
เลย
หมดเลยค่ะตอนนี้พี่เป้กำลังนั่ง
ใหม่หมด
พี่ใหม่ก็มาด้วยเหรอฮะ
เขียน
ไม่ใช่ค่ะใครช่วยเอาออกไปดีนะคะ
แม่
ก็เป็นเพลงใหม่ๆนะคือตอนนี้พี่เป้กับพี่โปรดิวเซอร์ก็ช่วยกันทำงานอยู่
ก็หมายถึงเพลงใหม่ว่าจะเป็นควักหัวใจกับเดือ คือจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับบางทีหญิงชายเนี่ยมันก็มีการอำกันแซวกันอะไรกันไปผมว่าภาวะนี้มันอยู่บนความแตกต่างของหญิงชายเพราะฉะนั้น Voice of Love นี่มาทั้งทีเราแบ่งข้างเป็นสองฝั่งเลย Voice of Men กับ Voice of Women ดูซิว่าไอ้ความแตกต่างของหญิงชายที่เราสงสัยกันมานานแล้วว่ามันเพราะอะไรเนี่ยอาจจะให้พวกคุณช่วยหาคำตอบกันได้คำถามแรกก็คือว่า ทำไม ผู้ชายชอบโกหก
ทำไมผู้ชายชอบโกหกหรอ คือ
ไม่ต้องมองหน้าผมเลยไหม มองหน้าผมแล้วกัน
ผู้ชายมักชอบโกหกเรื่องอะไร
โกหกเรื่องอะไร
ถามคุณชอบโกหกเรื่องอะไร
ไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเราว่ามีแต่ผู้ชาย
คือก็มีผู้หญิงไปก็บอกเราก็ได้ทำไมต้องบอกว่า ไปกับผู้ชายล้วนๆแต่พอมีเสียงผู้หญิงแล้วเข้ามาก็บอกว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้น
ทำบ่อยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อย่าง ไอ้บ้าผมก็ยกตัวอย่างว่า
จริงๆอาจจะไม่ได้เรียกว่าโกหกแต่อาจจะแบบบอกไม่หมดอะไรอย่างงี้มั้ง
ครับ โอ
อ๋อ
แบบบอกไม่ครบทั้งหมด
้
อยากให้ผู้หญิง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อย่าให้เรียกว่าโกหกเลยให้เรียกว่าบอกไม่
สบายใจ
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ
หมดดีกว่า
คือบางทีเนี่ยการพูดตรง 100% เนี่ยไม่ได้สร้างความสบายใจให้กับทุกคนครับเราต้องมีการแบบว่าโกหกบ้างแต่เราต้องโกหกในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องข้อขาดบาดตายอ่ะเรื่องที่ผิดศีลธรรมแต่คือเป็นเรื่องที่โกหกให้เขาสบายใจเท่านั้นเอง
อ๋อ คือทุกคนเนี่ยชอบเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่รับเรื่องจริงได้
ใช่นะครับครับ
มันเป็นเหตุผลแบบนั้นเพราะฉะนั้นยังไงผู้หญิงทราบกันไว้ด้วยขอดูทางฝั่งคุณบ้างสิครับคุณแกรนครับ
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยมากมาก
ทำไมผู้หญิงชอบเอาแต่ใจ
ทำไมผู้หญิงชอบเอาแต่ใจ
เห็นด้วยสุดๆ
แต่ส่วนตัวฟุกครับฟุกคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เราสนใจครับ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นคนดีได้
ครับ
เอาตรงๆเนี่ยตรงๆผู้หญิงเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่น่าแปลกใจมาก
ครับ
คือบางทีเนี่ยต้องการที่จะปรึกษาเราอะไรบางเรื่องหนึ่ง
ฮะ
แต่ปรึกษา แล้วมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าต้องการให้เราตอบแบบนี้
อย่างเช่นเวลาไปซื้อของ ไอ้กระเป๋าอันเนี้ยเอาแน่ๆดีไหมอ่ะ
สวยไหม พอเราบอกว่าก็ดี
ไม่ดีอ่ะแกงงี้ก็ด่าอีก
อะไร ใช่แต่พอเราบอกว่าดีทำไมไม่ตั้งใจเลือกเลยอะไรอย่างนี้
คือถ้ามีผู้หญิงมาปรึกษาอะไรก็ตามใจไปเถอะจริงๆแล้วอย่าไปออกความเห็นจริงๆอ่ะ คือยังไงคุณก็ผิดอยู่ดี
อ๋อ
อ๋อ
ให้ ให้ตามใจไปเลย
เออให้ตามใจไปถ้าซื้อให้ด้วยก็จะดีมาก
แต่ว่าบางทีมันก็ความถูกต้องมันก็ต้องมีในโลกไงฮะถูกไหมฮะ
ฮะ
เอาแต่จริงๆใครใช้อ่ะ
เราก็ไม่
คุณครับเขาซื้อกระเป๋าเขาไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
คุณจะเอาความถูกต้องอะไรขนาดนั้น
คือถ้าเรื่องกระเป๋ามันก็โอเคไงฮะแต่บางอันมันก็ดูรูปร่างแบบถ้าสมมติว่าห้อยมาแล้วมาเดินกับเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
แกรนไม่เป็นนะคะแต่ใจแต่คิดว่าหลายๆคนที่คือเหมือนผู้หญิงเขา
แต่แกนี่ขึ้นขั้นงี่เง่าเลย
ไม่
ไม่เอาแต่ใจ
ใช่หรอกว่าเหมือนเขาอาจจะวางแผนมาแล้วหรือเปล่าว่าเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยเราไปที่นี่กันดีไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ปรากฏเขาไม่ไปเฮ้ยแต่เราแบบอยากให้ไปที่เนี่ยมันดีสำหรับเราและเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราแต่งตัวมาแล้วอะไรเงี้ย
เราเซ็ตชุดมาแล้ว
ใช่
รองเท้าอันนี้เหมาะสำหรับสภาพพื้นแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือเราวางมาแล้ว
อ๋อ แต่มาเปลี่ยนแผนเราไม่ได้เซ็ตชุดให้เหมาะสถานการณ์พื้นที่ที่จะ
ใช่
จริง
ไปกับพื้นรองเท้ามันไม่รับกัน
ถูกค่ะ
ถูกค่ะบางทีรองเท้ามันก็ราคาสูง
จ้ะ อ๋อทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้ชอบมีกิ๊กมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนหรือธรรมชาติหรือเปล่า
สังคมเมืองไทยเนี่ยพอถ้าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ชายมีเสน่ห์
อ๋อมันเป็นแบบนั้น
มันเลยทำให้
อ๋อ
แบบความเข้าใจตรงนี้มันผิด
สังคมมันเข้าข้าง
ใช่ผิดไปนิดนึงแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นหรอกฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าโลกเรามันเปิดมากขึ้น
ครับ
นะผู้หญิงก็
ก็ใช่ย่อยครับเพราะว่าคนเข้าหาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีกิ๊กได้เยอะใช่ครับลองถามต้องคุยดู
สำหรับเป็กแบบอาจจะเป็นแบบคนขี้เบื่ออย่างเงี้ยพอเราเบื่อแล้วแบบ
อ๋ อ
เราอยากได้แบบว่าอะไรใหม่
ทำไมเบื่อไม่บอกตรงๆล่ะ
เอาถ้าเรามีบอกตรงแล้วเขาจะด่าเราไหมก็ต้องด่าเหมือนเดิมถูกว่า
อะไรละ เอา
ก็ต้อง
ไม่ต่างกันเลย
ก็โดนด่าควรโดนด่าหรือเปล่าล่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบอ่กแล้วโดนด่าอีกเรื่องหนึ่ง
ใช แต่ว่าก็
เฮ้ยตอนนี้สู้คนไว้
แต่ว่าไม่ใช่ว่าบอกว่าปิดบังปิดบังอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
ผมว่ามันต้องทำความเข้าใจใหม่
ฮะ
นะครับว่าไอ้การเจ้าชู้เนี่ยมันเป็นระดับไหน ถ้าสมมติว่าแอบไป อยู่ในที่สองต่อสองด้วยกันอยู่ในที่ลับๆอะไรเงี้ยอันนั้นน่ากลัว
โอ้โหอันนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายอะนะเดินไปสมมติว่าเดินกับแฟนเนี่ยเราแบบแอบมีมองสาวๆสวยๆบ้างมันเป็นเรื่องปกติผมว่าเป็นเรื่องปกติ
ยกเว้นไหมครับอย่างนี้ผู้หญิง
อัน
จริงๆ
ยกเว้นไหม
นี้คุยเฉยๆนะ
แต่ว่าแค่มองเฉยๆ
เดินกับเราแต่บอก
มีบ้างเรื่องปกติ
ไอ้รถมองอะไรเปล่าเปล่าเปล่าอะไรเงี้ยอย่างนี้ถือว่าอย่างนี้ละเว้น
อะไรอย่าง
โอเค
ได้
โอเค
โอเคอย่างนี้เข้าใจ
คือมองแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปหาเขาไงอันนี้ก็ไม่เสมอไป
ก็เป็นเรื่องเถียงกันไม่รู้จบครับคุณผู้ชม
ใช่
ต่างมุมมองอ่ะแกรนครับสุดท้าย
ทำไมผู้หญิงชอบนินทา
สุดยอดมากอันเนี้ย
ก็อาจจะสนุกสนุกมั้งใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าได้แบบเมาเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่บางทีเราก็นินทาได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีซะทีเดียว
จริงเหรอฮะ
เขาเรียกว่าการวิจารณ์
ส่วนมากเรื่องเรามักไม่สรรเสริญคนลับหลังอุ้ยเธอคนนั้นเขาได้รับรางวัลจากสยชนะเราก็ไม่คุยอ่ะ เธอดูอีกคนนั้นสิแต่งตัวอย่างกับผ้าพันโอ่งนะมันจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบนั้น
แย่ใช่ไหม
ว่าผู้หญิงฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกค่ะเพราะ
คุณกำลังจะบอกว่า
จะโยนมาของผู้ชาย
ผู้ชายก็เมาเหมือนกันเราจะมีสถานที่เหมือนกันอย่างผู้หญิงเนี่ยตามที่ทำงานนี้ใช่ไหมคะก็บอกว่าเปิดเผยจุกจิกจุกจิกกันแต่ผู้ชายก็จะไปตามวงเล่าไง
ตามวงเล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โหเคยไปสังเกตไหมล่ะคะคุณผู้หญิงว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
เวลาผู้ชายจับกลุ่มในวงเล่ากันก็ เฮ้ยเราจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้เว้ยเราจะฝึกร้องเพลง ผมจะพัฒนางานพิธีกรผมให้ดีกว่านี้ ผมเคยไปปาร์ตี้เนี่ยนะรุดท่าเต้นของนายเนี่ยมันควรจะแข็งแรงกว่านี้นะ
ใช่แล้วก็คุยเรื่องธุรกิจใช่ไหมพี่
ผมขอโทษที่ผมจำคิวนั้นตกไปบรรทัดหนึ่ง เรามาดื่มให้กับงานที่ก้าวหน้าขึ้น
ใช่ใช่
นี่ผู้ชายก็อย่างนี้
ใช่พี่
จะบ้าเหรอใครพูดอย่างนั้น
มีข้อ
ไม่มีหรอกแต่คุณผู้ชมครับความเห็นหญิงชายนั้นมีความต่างกันอยู่เสมอนะครับแต่ผมว่าบนความแตกต่างนั้นยังไงหญิงกับชายก็ต้องอยู่รวมกันอ่ะพักประเด็นเรื่อง Voice of Men Voice of Women ไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วมากันเยอะแบบนี้เนี่ยอยู่กันสัปดาห์เดียวเนี่ยเกรงว่าจะไม่คุ้มค่าไฟนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามาคุยกับ Voice of Love กันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าใหม่ครับ